Hello everyone สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สำหรับภาษาอังกฤษนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับครูขอเริ่มที่ใบงานที่ สิบสี่ นะครับใบงานที่ สิบสี่ เกือบจบแล้วนะครับ โอเคนะครับใบงานที่ สิบสี่ ในวันนี้นะครับในวันนี้ ก็ยังเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขเหมือนเดิมนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเรารู้จักไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็มาทบทวนกันอีกหน่อยนะครับ ทบทวนอีกหน่อย อ่าเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง ขออนุญาตซูมออกนะครับ จะมีไม่ถึงสิบเนาะอันนี้จะมีถึงถึงเจ็ดละกันนะครับ เพราะว่ากระดาษไม่พอนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะครับ one two three four five six seven อ่านะครับ นักเรียนฟังครูออกเสียงไปแล้วนะครับ นักเรียนจะรู้ละว่าแต่ละข้อเนี่ยคือเลขอะไรนะครับ งานที่นักเรียนต้องทำในวันนี้นะครับ คือโยงเส้นนะครับ โยงเส้นจับคู่ระหว่างคำศัพท์ฝั่งซ้ายนะครับคำศัพท์ฝั่งซ้าย กับตัวเลขฝั่งขวาให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวครูโยงให้ดูก่อนหนึ่งข้อนะครับ ข้อนี้นะอ่าข้อข้อนี้นะครับ ครูออกเสียงว่าอะไรครับ ครูออกเสียงว่า one โอเคเนาะ ครูออกเสียงว่า one นะครับ เพราะฉะนั้น one แปลว่าเลขอะไรครับ เลขหนึ่งนะครับ แปลแปลว่าเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องโยงข้อนี้เนี่ยไปหาเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นักเรียนก็โยงเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ one โยงไปหาหนึ่งต่อไป two three four five six seven นะครับ นักเรียนลองโยงเองนะครับสำหรับงานป หนึ่ง ในวันนี้นะครับ ลองโยงทำเองนะครับ โอเค เมื่อนักเรียนโยงเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โยงครบหมดข้อแล้ว ให้นักเรียนระบายสีนะครับ ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ส่งกลับเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับ โอเคนะครับสำหรับครูเห็นแวบๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครทำไปก่อนหน้าทำล่วงหน้าไปแล้วนะครับ แล้วส่งเข้ามาก่อนหน้านี้ ตรงนั้นให้ถ่ายรูปแล้วส่งมาใหม่นะครับ ถ่ายรูปแล้วส่งมาใหม่ เพราะว่า แชทไลน์มันมันเด้งย้อนไปน่าจะ หาไม่เจอหรือหาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครูยังไม่ได้สั่งนะครับ ครูเพิ่งสั่งคาบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ถ่ายรูปส่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วนะ ส่วนใครที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาในคาบนี้นะครับ ทำ ใบงานนี้ให้เสร็จนะครับ โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ แล้วส่งกลับเข้ามาในกลุ่มไลน์แล้วครูจะรอให้คะแนนเราอยู่นะครับ โอเคเนาะสำหรับคาบนี้นะครับก็ มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ มีงานให้นักเรียนทำเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคาบต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้น เนื้อหาใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ